เนี่ยถ้าพี่ๆเข้าใจหรือคุ้นเคยกับ SCGC ดีเองเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจว่ามันมีความสำคัญมาก เพราะว่าอะไร มัน DRS เนี่ยมันจะไปส่งเสริมให้การได้ผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญคือปลอดภัยนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องเราต้องเข้าใจในสิ่งที่เราทำนะครับ เพราะฉะนั้นใน SCGC เองต้องบอกว่าเราได้เปรียบเราได้เปรียบตรงไหน เราได้เปรียบจากการที่บริการด้านนะครับอัจฉริยะที่ ช่วยในการที่จะส่งเสริมให้โรงงานเราเนี่ย เดินได้อย่างยังไงไปดูเครื่องมือเครื่องจักรที่มันตั้งอยู่กันยังไงนะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินเข้าโรงงานนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะได้เห็นโรงงานปิโตรเคมีจริง ๆ แล้วณเวลานี้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ นะครับ สิ่งที่มันมีความท้าทายก็คือมันสามารถที่จะบอกนะครับ เนี่ยนะครับเป็นหลักเรียกว่าเป็นหลักล้านกระป๋องนะครับ โดยที่ทำให้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยสามารถที่จะเดินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว แต่พี่ๆอาจจะยังไม่ทราบ ผมเรียนขออนุญาตเรียนพี่ๆว่า ณวันนี้เนี่ยเรามี SCGC เองเนี่ยเรามีโรงงานหนึ่งนะครับอยู่ที่เวียดนามนะครับ ซึ่งสตาร์ทอัพเรียบร้อยแล้ว มีเป็นผู้
ไอเดียจากลูกค้าหลายๆไอเดียนะครับส่วน Product ก็คือเป็น Product สินค้า HVA ที่เราออกไปสู่ตลาด เกรดก็คือ1 แอปพลิเคชัน1 Product นะครับเดี๋ยวพี่ๆไปดูที่ตึกจะเห็นว่าเรามีเม็ดพลาสติก ค่ะ ทำไมจะต้องมีเครื่องจักรไซส์เดียวกับลูกค้าเพราะว่าในอดีตนะครับตอนผมเด็กๆนะครับเป็น engineer เด็กๆเนี่ย แล้วก็นี่คือคนที่เคยมาเยี่ยมเรานะครับพี่ๆคงคุ้นนะฮะมีทั้งแบรนด์นอกแบรนด์ในนะครับ
อยากให้จำสัก3เรื่องนะครับกับ3เรื่องที่ได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับเรื่องที่1ก็คือ อยากให้รู้ว่าทาง I2P Center เรามีกระบวนการอย่างไรเรื่องสองคืออยากให้ไปดู
เออเอาไปลงข่าวเขาอย่า
ได้ไหม มันเอาไป
เขาบอกห้ามหยิบก่อน
ออกแบบตัวถุงบรรจุภัณฑ์เนี่ยที่มันสามารถเอาไป รีไซเคิลได้ เนื่องจากเราเอามาจากแต่แรกข้อแรกก่อนเลยเราฟังเรื่องของ I2P เรื่องของครับ โอ้โหยังไงเลย โอ้โหถูกไปเลยได้700 ซองเลยนะครับดีใจแก่มาก แต่ยังเหลืออีก2ข้อนะครับเดี๋ยวจำดู ความคิดความสามารถของมนุษย์เรานะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เราจะคุ้นเคยแล้วที่อาจจะทันใช้ไหมรุ่นนี้ แต่ภาษาใส่ผักแตงกวาเนี่ยอื่นก็เป็นตัว เป็น PE เหมือนกัน ของเหล้า ความบางความแข็งแรงนะครับนี่ก็เน้นเรื่องการปรับน้ำหนักเป็นหลัก เราใช้ ไทยนะครับ สอง แล้ว ผงนี้ไปทำอะไรทราบไหมฮะนี่คือเอาไปทำถังเก็บน้ำ ถังเก็บน้ำในบ้านเราถัง นอกจากนี้เนี่ย พอลูกค้าเราใช้เสร็จแล้วผ่านมือผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ของ มันก็จะอันนี้ ถ้าพวกเราช่วยกันประชาสัมพันธ์สื่อสารให้เวลาเราใช้เสร็จเนี่ยพอเรากลับมาใช้ใหม่เนี่ย มันจะมีความสะอาดเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือผมยกตัวอย่างอย่างของที่ยุโรปที่เราทำ อันนี้เรามีตัวอย่างของตัว นะครับ ต้องการลดน้ำหนักของไอ้ขวดอันเนี้ยที่เขาใช้อยู่ให้มันบางลงนะครับก็เลยนะครับก็คือสามารถลดน้ำหนักลงไปได้ถึง 12% นะครับซึ่ง การวิจัยเริ่มต้นมาใหม่เลยแล้วต้องใช้กระบวนการผลิตอันใหม่เลยต้องลงขึ้นรูปเองเราให้แบบดิบเลยอย่างนี้ฮะเป็นแบบดิบอย่างนี้เลยครับ
Solution เราเนี่ยมัน impact ในบางครั้งเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์มันไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ เช่น ข้อมูลในการวัดบางอย่างเนี่ยสิ่งที่ทางเราทำ